งานแต่ง slope จะมีอยู่สาม step นะครับ step ที่หนึ่งเกาดินให้ได้แนวเสริมคันบน step ที่สองลูดเรียบ step ที่สามเขี่ย
นี่ครับมุมนี้
ปรับผิวบน
นี่ครับมุมนี้ มองมุมนี้ก็ โอเคเลย โอ้ สวยงามครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
ครับ จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนธรรม YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัฒนารีสอร์ทนะครับ วัฒนาปาร์คนะครับ อยู่โซนต่อเติมเลยว่าสร้างขยายนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัฒนาปาร์คนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะอยู่วัฒนาส่วนตัวที่สร้างใหม่นะครับ ก็เปิดให้ใช้บริการบางส่วนนะครับ ก็จะเป็นส่วนของห้องพักด้านนู้นแล้วก็จะมีเนี่ยเปิดเปิดให้ใช้บริการแล้วครับ ก็จะมีส่วนนี้ที่ทำว่าเป็นเหมือนสวนสัตว์นะครับ เป็นบ้านกระต่ายบ้านนกบ้านอะไรต่างๆนะครับ ก็ออกสไตล์แหล่งท่องเที่ยวนะครับ จะเป็นคล้ายๆแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีส่วนโซนชายหาดนะครับ ก็ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ แล้วก็มีส่วนงานที่เรากำลังทำนะครับ ก็เป็นงานถมรอบเกาะนะครับ ตัวนี้นะครับกับที่เราเอาดินมาถมนะครับ ก็จะเป็นโซนนี้ครับ เบิร์มโดยรอบนี้วงนอกทั้งหมดนะครับ ที่เราถมมาใช้ดินไปทั้งหมดสามร้อยสี่สิบเจ็ดเที่ยวสิบล้อนะครับ แล้วก็จะมีโซนที่เป็นเกาะกลางนั้นใช้ดินไปประมาณห้าร้อยเที่ยวนะครับ แต่ว่าห้าร้อยเที่ยวหกล้อนะครับ ก็ตอนนี้มันก็จะเป็นส่วนของการเก็บงานนะครับ ก็เราก็จะมาเก็บแต่งให้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นงานแต่ง slope นะครับ แต่งเพื่อความสวยงามนะครับ เป็นการเก็บงาน ก็ก็จะมีแต่งรอบนอกตามตามเนื้อที่นะครับ แล้วก็จะมีแต่งตัวเกาะนะครับ แต่งรอบในเพื่อความสวยงามนะครับ ก็ระยะทางโดยรอบเกาะนี่ ผมว่าน่าจะประมาณ สองร้อยกว่าเมตรได้ครับ ก็จะมีตัวเกาะอีก วงรอบก็น่าจะประมาณร้อยร้อยกว่าเมตร ประมาณร้อยเมตรนะครับ ก็จะผมก็จะมาทำการ แต่งให้นะครับ แต่พอดีว่าเมื่อวานเนี่ยผมจะมาแต่งเมื่อวานแล้ว แต่ว่าฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ก็จะมีเว้นช่วงบ่ายหน่อยหนึ่ง ก็เลย ดูว่าให้ดินมันหมาดๆหน่อยนะครับ ค่อยมา ค่อยมาแต่ง เพราะว่า ฝนตกใหม่ๆดินมันจะติดบงกีนะครับ มันจะแต่งยากนะครับ วันนี้ก็จะมา เรียกเรียกว่าแบ่งปันกันนะครับ เป็นวิธีการแต่ง slope ยังไงให้เร็วนะครับ ก็ จะเป็นเทคนิคเป็นอีกหนึ่งในหลายวิธีแล้วกันครับ ไม่จำกัดว่าบางบางคนก็อาจจะถนัดคนละแบบนะครับ แต่ว่า แบบของผมนี่ก็จะมีประมาณ น่าจะประมาณสามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะจะเดินเกาแนวให้มัน ใกล้เคียงเก็บให้มันสวยงามก่อนนะครับ เกาจะโดยใช้ฟันเกาก่อน ก็อาจจะอาจจะแบ่งครึ่งนะครับ เกาให้มันได้แนวก่อน แล้วก็ค่อยลูดทีเดียวเดินไล่ลูดเดินเดินวน ไปทางซ้ายจากขวาไปซ้ายนะครับ โดยหันล้อนำไป ทางด้านที่เราจะไปนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถใช้ขาเหยียบเดินได้นะครับ แต่ถ้าถ้าเราหันล้อจักรมันมันจะต้องใช้มือนะครับ มันจะลำบากกว่ากัน ลำบากในการบังคับรถนะครับ เราก็จะเดินแต่งพอเกาเสร็จเราก็จะแต่งวนซ้ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จะเดินกลับมา กลับมาแล้วก็เกลี่ยปรับผิวบนอีกทีนะครับ มันจะได้งานออกมาที่ งานค่อนข้างจะสวยงามนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับ วิธีนี้ ก็ แต่ว่าตอนนี้ดินรู้สึกว่าจะยังเละๆนะครับ เพราะเมื่อวานฝนตกทั้งวันเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ เนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะแต่งยากหรือเปล่า ก็พอแต่งรอบนอกเสร็จแล้วก็จะไปแต่งในเกาะนะครับ ครับ การแต่ง slope ผมจะแบ่งเป็นสามขั้นตอนดังนี้นะครับ ก็จะมีขั้นขั้นตอนที่หนึ่งก็คือขั้นตอนการเกานะครับ แบบที่กำลังทำอยู่นะครับ เกา เกลี่ยดินให้มันใกล้เคียงกันก่อนนะครับ เพราะว่างานตัวนี้เป็นงานแต่งตามพื้นที่นะครับ ก็คือ แต่งให้มันตามพื้นที่ให้ดูกลมกลืนกัน ให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ผมก็จะทำทีละขั้นตอนนะครับ โดยจะไม่ทำพร้อมกันทีเดียวนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการการเกาดินนะครับ เกาดินวนรอบไป ไปรอบเกาะนะครับ แล้วก็จะมีขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นขั้นตอนการแต่งรูดเรียบนะครับ แล้วก็จะเป็นขั้นตอนที่สามคือขั้นตอนการเกลี่ยผิวบนนะครับ ครับก็ขอแก้ข้อมูลนิดนึงนะครับ เพราะว่า โซนที่กำลังทำเนี่ย หรือมีชื่อเรียกว่า Dream Forest นะครับ ก็คือ ไม่ไม่ไม่ใช่เรียกว่า วัฒนารีสอร์ทนะครับ แต่ว่าเป็น เป็นเจ้าของเดียวกันกับ วัฒนาปาร์คนะครับ เป็นส่วนต่อขยายที่สร้างใหม่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับเยื้องๆกันนะครับ ตรงทางโค้งนะครับ โดยการทำงาน ในขั้นตอนนี้ผมจะใช้เป็นโหมด H นะครับ เพราะว่าต้องการเร่งนะครับ ก็ ก็คือไม่ไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไปนะครับ ก็เพราะว่า ต้องเร่งงานนะครับ เพื่อต้องไปทำที่อื่นนะครับ ก็เหลืองาน รออยู่นะครับ ก็โดย ครับ ก็วนมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เกือบจะรอบแล้วครับถ้าหลุดโค้งนี้ไปก็จะรอบแล้วนะครับ ครับ เนื่องจากการเกา มันมันจะมีดินอยู่สอง step นะครับ เพราะว่าตัว ที่อยู่ชายล่างนะมันจะเป็นดินเดิมนะครับ ส่วนประมาณห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็ ตัวข้างบนจะเป็นดินถมนะครับ มันความแข็งมันจะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าดินที่ถมใหม่ดินมันจะนิ่มนะครับ มันจะโดนฝนฝนด้วยนะครับ เวลาเราเกามาเวลาพ้นดินเดิมแล้วมันจะฮุกลงเลยนะครับ ซึ่งเราต้องคุยให้มัน ให้มันใกล้เคียงกันนะครับ คุยดินเดิมให้มัน ให้มัน แบบว่าหลวมๆให้มันใกล้เคียงกันกับดินดินถมใหม่นะครับ ไม่งั้นเวลาแต่งเราจะแต่งยากนะครับ มันจะเป็นขั้นบันไดนะครับ เวลาเราลูด มันไม่เหมือนว่าถมผมถมไปเลยทีเดียวทั้งหมดนะครับ มันมันจะแต่งง่ายกว่ากันนะครับ เพราะว่ามันจะมีดินเดิมอยู่ เวลาเราลูดเรียบอะ เวลาเรากดลงไปมันจะเป็นขั้นบันไดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามคุย ชายล่างให้มัน ถมรอยต่อให้มันใกล้เคียงกันนะครับ รอยต่อระหว่างดินเก่ากับดินใหม่นะครับ แล้วเวลาเราแต่งมามันจะแลดูสวยงามนะครับ เวลาเราลูด ครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการลูดเรียบนะครับ ก็ ใน step การเการอบเกาะเนี่ย รอบแรกใช้เวลาไปสองชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็มาเดินวนมาถึงรอบ ที่เดิมนะครับ ก็เริ่มทำการลูดเรียบนะครับ ก็จะดูกันว่าจะใช้เวลาอีกเท่าไหร่นะครับ ก็เดินลูดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเกาดินให้มันใกล้เคียงแล้วล่ะ ถึงเวลาขั้นตอนการลูดมันจะง่ายนะครับ ก็จะใช้เวลาไม่เยอะ จะต่างกับการที่เราเดินเดินลูดโดยยังไม่ได้เกานะครับ มันจะยากกว่า เสียเวลานะครับ ถ้าเราทำเบ็ดเสร็จในขั้นตอนเดียวเนี่ย ผมลองดูแล้วมันจะจะช้ากว่านะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ งานมันจะเร็วแล้วก็ ออกมาแบบว่า เนื้องานจะออกมาดูสวยงามกว่ากันนะครับ ก็จะเดินลูดวนไปเรื่อยๆนะครับ จนรอบนะครับ แล้วก็พอเราเดินวนมาอีกทีนึงก็จะเป็นขั้นตอนการเกลี่ยปรับ ผิวนะครับ การเกลี่ยปรับผิววน ก็แต่งขอบให้มันดูสวยงามนะครับ ครับ ก็ เสร็จ ขั้นตอนการ ลูดนะครับ รอบตัว วงนอกนะครับ วงนอกทั้งหมดนะครับ ก็ใช้เวลาไปสองชั่วโมงนะครับ ก็ก็จะเหลือ step ต่อไปก็คือ เกลี่ยเกลี่ยขอบนะครับแต่งขอบให้สวยงามอีกเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับ แล้วก็เราจะไปแต่งตัวเกาะกลางนะครับ ก็ใช้เวลาในการ ในการเกา เกาตั้งแนวเนี่ย สองชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็ใช้เวลาลูดไปสองชั่วโมง ตอนนี้ก็เวลาตอนนี้ก็คือเที่ยงครึ่งนะครับ ก็ เสร็จไปแล้วนะครับ ก็ เป็นงาน แต่งตามพื้นที่นะครับไม่ได้ไม่ได้ เน้นเน้นแบบว่า ธรรมชาตินะครับเหมือนธรรมชาติ ตามพื้นที่ไปนะครับ งานเสร็จออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดินจะแต่งยากสักหน่อยครับเพราะว่าดินฝนมันตกไปมันเป็นดินดานนะครับมันติด มันจะติดปุ้งกีนะครับ ก็งานก็จะออกได้ออกมาได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการ เกลี่ยแต่งอีกทีนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับเก็บขอบ ให้มัน เสมอนะครับ ก็พื้นที่โดยรอบนี่ก็ประมาณสามร้อยเมตรนะครับระยะทางเพราะว่าน่าน่าจะได้ ก็ก็จะเหลือตัวเกาะกลางเนี่ย เกาะกลางนี่ น่าจะประมาณร้อยเมตรได้ครับ ก็เดี๋ยวจะได้ไป แต่งเกาะกลางอีกทีนะครับแล้วก็จะมีขุดตัวกังกังหัน ทำแท่นกังหันตัวกลางนะครับ ก็งานออกมาก็จะประมาณนี้ครับตัวทาง ตัวมุมโค้งก็จะโค้งตามพื้นที่อย่างนี้นะครับ แต่ง แต่งตามพื้นที่นะครับ ก็ส่วนตัวนั้นมันจะเป็นดินที่ติดปุ้งกีนะครับมันจะแต่งยากจะเสียเวลา เพราะดินฝนตกไปเมื่อวานนะครับ ดินถมใหม่ มันเป็นดินดาน ก็อีกหน่อย สร้างเสร็จเนี่ยก็มาเที่ยวแวะมาเที่ยวกันได้นะครับ ท่านไหนที่มาเที่ยวคำชะโนดก็แวะ แวะได้นะครับที่วาสนารีสอร์ทนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับวาสนาปาร์คนะครับ ตัวนี้เป็นโซนที่สร้างใหม่นะครับ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็จะมี หลายอย่างนะครับถ้าสร้างเสร็จ ก็จะเป็นเหมือนสวนสัตว์ย่อมๆนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมทางน้ำนะครับก็จะมีเรือ นี่ครับ ทางด้านนู้น แต่งออกมา ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ครับ ใช้เวลาลูดไปสองชั่วโมงนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เพื่อนๆมี วิธีอื่นที่แต่งเร็วกว่านี้หรือเปล่านะครับ ก็ก็มีอีกแบบหนึ่งหลายคนก็ชอบ แบบว่า แต่งไปแล้วก็ปรับผิวบนไปนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดนะครับผมว่าวิธีนั้นมันค่อนข้างจะช้านะครับเพราะมันเสียเวลานะครับ ไม่เหมือนเรา เดินลูด ลูดอย่างเดียวนะครับเกาอย่างเดียวแล้วก็ลูดอย่างเดียว ผมว่ามันเร็วกว่านะครับ แล้วตอนนี้เราก็ค่อยมาเกลี่ยปรับผิวบนอีกทีหนึ่ง ก็ช่วงนั้นก็รอให้ ให้ดินพวกนี้มันได้ ตากแดดมันมันมีโอกาสแห้งด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีทางข้ามนะครับ งานออกมาโดยรอบก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะได้เดินข้ามไปแต่งเกาะกลางนะครับ แต่ว่าผมจะต้องปรับผิวบนก่อนนะครับ เก็บขอบก่อน เดี๋ยวก็จะมีงาน มีงานรออีกหลายงานนะครับก็งานต้องเร่งนะครับ งานเราทำไปเรื่อยๆไม่ได้ครับเพราะว่า รถแมคโครเนี่ยมีเวลาทำงานอยู่แค่หกเดือนนะครับนี่ก็เข้าเดือนมีนาจะเมษาแล้วเหลือเวลาทำงานอีก สองเดือนนะครับ ก็คือเรา ทำงานได้หกเดือน แต่ว่าเราต้องส่งค่างวดปีหนึ่งนะครับเราต้องเร่งนะครับ วันหนึ่งแมคโครต้องให้ได้ตกวันละหมื่นกว่านะครับถึงจะถึงจะ ถึงจะไปได้นะครับ ก็นี่ ออกมาประมาณนี้ใช้เวลารูดสองชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เวลา เกลี่ยขอบเนี่ย เกลี่ยแต่งขอบให้ดูสวยงามอีก ก็เดี๋ยวจะดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ครับก็ จบเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลา เบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงเย็นนะครับ ก็จะมีเบรกไปตักดินอยู่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับชั่วโมงกว่าๆ ก็รวมๆแล้วก็ใช้เวลาทั้งหมดแปดชั่วโมงพอดีนะครับ ก็จะเป็น ตัวแต่งวงนอกนั่นนะ รอบรอบนอกนะครับ หกชั่วโมงพอดีนะครับใช้เวลาเกาสองชั่วโมงครึ่งใช้เวลาลูด หนึ่งชั่วโมงครึ่งใช้เวลาลูดสองชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้เวลาเกลี่ยผิวบน ปรับขอบอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็รวมเป็น รวมเป็นประมาณหกชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีมาแต่ง แนวเกาะกลางเนี่ย หนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมง ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันจะมีไปตักดินตัวโน้นประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เบรกไปขนขนย้ายดินมานะครับ ทีแรกก็คิดว่า ว่าจะไม่เสร็จนะครับแต่เอาไปมาก็เร่งจะเอาจนเสร็จนะครับ ก็งานออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี แต่งวงนอกนะครับ เสร็จเรียบร้อย รอบด้าน หมดน้ำมัน สามพันพอดีนะครับ วันนี้เพราะว่าเร่งเต็มที่นะครับ ว่าจะรีบไปงานอื่นอีกนะครับ งานรอคิวอีกหลายหลายงานอยู่ ก็เสร็จมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า แต่งตามพื้นที่นะครับ ก็จะเน้นเป็น ธรรมชาตินะครับ ไม่เน้นเหลี่ยมเน้นมุมเน้นอะไรนะครับ ก็ถือว่า จบแบบโอเคนะครับ เพราะว่า ในเวลา เจ็ดชั่วโมงครึ่งก็ถือว่า โอเคเลย งานก็ได้ ออกมาน่าจะได้ประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ งานไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ ถ้างานเต็มร้อยต้อง วางลายดีๆนะครับ ตัวนี้ก็คือ เราไม่ได้วางลายนะครับ ไม่ได้วางลาย ไม่ได้ใช้เวลา เกาแนวเยอะนะครับ ทำแบบว่า เน้นความเร็วนะครับ <coughs> ก็ถือว่าวิธีนี้ ทำทีละขั้นตอนผมว่าถือว่าความเร็วโอเคเลยนะครับ ก็ตัววงนอกเนี่ย สามร้อยเมตรใช้เวลา หกชั่วโมงพอดีนะครับ ตัววงในตัวเกาะกลางที่แมคโครอยู่ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะครับ ทั้งเกาทั้งรวมแต่งทั้งปรับผิวบนนะครับ ก็จบมาแล้วก็ ถือว่า โอเคสวยงามดีงามพระรามแปดนะครับ นี่ครับ การเก็บงานรอบนอกก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็ปรับเกลี่ยให้มัน กลมกลืนกับพื้นดินข้างๆนะครับ ก็จะเหลือเว้นต้นไม้ไว้ ก็เดี๋ยวผมก็จะ เอารถไปจอดนะครับ ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะได้จะได้ขุดตรง กังหันลมหรือเปล่านะครับ ก็ นี่ครับมุมนี้ มองมุมนี้ก็ โอเคเลย โอ้ สวยงามครับ